รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากพรุ่งนี้นะจ๊ะวันนี้วันลอย ตู้และหยิบจ้า ให้กับโคกระบือได้เลยนะจ๊ะ
จากไก่ห้าสิบบาทเลือกในทั้งร้านเหมือนเดิม คนน้อยคนแก่คนนี้
เออต้องคล้องเงินต้องคล้องทองของวัดพังของเราสร้างบุญสร้างกุศลกันนะพี่นะเออเดี๋ยวไม่ใช่ว่าใส่ยี่สิบกว่าไปนะเสกแล้วไปที่เรียบร้อยวันนี้นำมาจากลงมาจากกุฏิพระเดชคุณพ่อเจ้าวาดนะใส่ข้องเงินข้องทอง
ธรรมหากัง ที่เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ครับร่วมทำบุญห้าร้อยคุณพี่หน้าตู้สาธุสาธุครับบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีหลวงพ่อโพธิ์โทหลวงพ่อทองบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับภายในวัดตะพังปกปักรักษาเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยยินน้อมรับท่านกำลังจะเดินทางกลับก็อย่างน้อยอย่าลืมนะคุณพี่จ๋าต่อบุญต่อยอดต่อแบงค์สักคนละใบต้องการกิจการนะเอออะไรก็ง่ายไปหมดคล่องไปหมดครับเลยตอนนี้คิวว่าเออคุณพี่ครับเขามาเลยครับมาทั้งครอบครัวเลยเข้ามาเลยครับเข้ามาเจิมเข้ามาเจิมนะเป็นสิริมงคลนะครับเออเราไม่ได้ตั้งเป็นถนนมหานิยมนะเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบเออทำงานนะเจ้านายชอบนะ
ครอบครัวของท่านจงหาย มาเตวะวัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัส